สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เจอกันตอนเที่ยงพอดีเลย เพิ่งจะไปช้อปปิ้งคอสโก้มาเสร็จ โอ้โห มายังไม่ได้ไปคอสโก้ประมาณ 2-3 เดือนได้ ไปทีโอ้โห นี่กระเป๋านี่รั่วเลย หมดเนื้อหมดตัว ไปทีโอ้แต่หิวมาก ตอนนี้เขาบอกว่าหิวสุดๆ ได้พิซซ่า ไปถอยพิซซ่า ไปถอยพิซซ่าคอสโก้มาหิวมาก หน้ามืดตาลายไปหมดแล้ว เพปเปอโรนี ดู โชว์ซะก่อน จะถาดใหญ่ขนาดไหนดูดิ ชอบกินเพปเปอโรนีพิซซ่า เอามา ขอสักชิ้นก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ก่อนที่จะรีวิวของจากคอสโก้ ว่า เออ เคเว่นเอ้ย เคเว่น โอ้ so good หิว หิวมาก ตาลายไปหมดแล้ว ชอบกินเพปเปอโรนีพิซซ่าอย่างเดียว เกือบจะเย็นแล้ว กินแล้วไม่อร่อย ถาดนี้รวมภาษีด้วยว่า ถ้าเป็นเงินไทยบ้านเราก็ 350 350 บาท บ้านเรา ได้กี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า 10 11 12 ชิ้น ตัดชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ถาดใหญ่มากนะ ดูแพทถือดิ ใหญ่ไหม เคเว่น พิซซ่า ตื่นแล้ว ลูกเทวดา เลี้ยงแบบเทวดานะ
What is, why?
กินไหมเนี่ย ว่าอีกไว
I was using the bathroom and asleep.
ไม่กินด้วย ลูกเทวดา อร่อย แป้งเหนียวนุ่ม ถ้าเป็นพิซซ่าบ้านเรา หน้ามันจะเยอะ เครื่องมันจะเยอะ แต่ที่นี่ก็มีอย่างเงี้ย เขาจะทำสไตล์แบบนิวยอร์ก กินไหม เดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะรีวิวของ ไปถอยคอสโก้ซื้ออะไรมามั่ง โห เควิน Coppertown นี่มันแพงมากเลยนะ
Uh-huh, I know.
22 ดอลลาร์เลย ฉันจะต้อง save หน่อยนะ อย่าใช้มั่วใช้ซั่ว ใช้แบบประหยัดรู้ไหม เมื่อก่อนมันแค่ 10 กว่าเหรียญเอง เดี๋ยวนี้มันขึ้นไป 20 กว่าเหรียญ ลืมใส่พริก เขาให้พริกมาด้วยลืมใส่ ไม่รู้กินพิซซ่าไปสองชิ้นได้กี่แคลอรี่ไม่รู้ เอา นี่พาร์มาซอนชีสด้วย นี่เขามีชีสมาให้ใส่ด้วยนะนี่ ใส่ไป เพิ่มน้ำหนักไปอีก แล้วก็ red chili พริกเขาก็ให้มาลืมใส่ ที่นี่เขามีพริกให้ อ่ะ ใส่ไป กิน ชิ้นนี้ก็พอละ ชอบมาก ไป เดี๋ยวมารีวิวของกัน ว่าได้อะไรมาบ้าง
Is this like the King Kong pizza thing?
Good.
Very salty.
เปปเปอโรนีมันก็อย่างนั้นแหละ Coppertown 20 กว่าเหรียญน่ะ อันเนี้ย เยอะมาก อันนี้ใช้ไปเดือนนึงเลยนะ one month โอเค เพราะว่าแพงมาก ม้วนหนึ่งกระดาษ ถ้าประหยัดก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ผ้าแล้ว ใช้ผ้าคิ้วเอา ใช้ผ้าแล้วก็ซักเอา แล้วก็ทาหมด สาหร่ายจะซื้อมากินกับซูชิปลาดิบแซลมอน เวลาทำแซลมอนกินแล้วจะเอาสาหร่ายห่อมันอร่อยดี แล้วนี่ก็มาม่าของ KEVIN ค่ะ noodle ครับ นี่ อันนี้ถูก 6 เหรียญกว่า เดี๋ยวไปใส่ห้องนู้น มีอะไรกินก็ต้มมาม่ากินง่ายดี easy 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 มีที่ยัดเลย KEVIN เด้อเต็มไปหมด เต็มไม่มีที่จะยัด อันนี้อาหารเช้าแพท celery อาหารเช้าแพท อิ่ม นี่ ถั่วและญี่ปุ่น ซื้อมาจากคอสโก้เป็นอย่างนี้แหละ ต้มสุกมาแล้วกินได้เลย ถั่วและญี่ปุ่น ซื้อมาซะเยอะไม่มีตู้เย็นใส่อ่ะตู้เย็นเสีย แล้วต้มสุกมาแล้ว มาถึงก็กินได้เลย ต้องต้ม สะดวกสบาย 4 เหรียญ 99บ้านเราก็150 บาท อันนี้ก็อาหารเช้าแพทเหมือนกัน แครอท ทำอะไรกินรู้ไหมแครอท ปั่นเป็นน้ำใส่น้ำผักเนี่ยใส่รวมกับผักเนี่ยปั่นกิน3 อย่าง 2 ถุงมันขายแพ็คคู่แพ็คเดียวไม่ขายเอาขายแพ็คคู่ก็ซื้อไป หน้าใสหน้าขาวใช้อะไรคะคุณแพททำไมหน้าใสหน้าขาวดูเด็กเด็กนะคะใช้อะไรก็ใช้นี่แหละค่ะโอเลนะคะจากคอสโก้ค่ะ24 เหรียญ ใช้มาตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกใหม่ๆ7-8 ปีแล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้เปลี่ยนยี่ห้ออื่นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ต้องกลับมาใช้ยี่ห้อเดิมเพราะใช้ไม่ถูกใช้อันนี้หน้าใสสุดแล้ว คุณแพทใช้อะไรใช้นี่นะคะหน้าใส อันนี้ ซื้อจากคอสโก้ถูกมาก ตอนนั้นไปซื้อจาก CVS ถูกแพง Target ก็แพง นี่แพ็คคู่ 14 เหรียญถูกสุดๆ ได้สองอันเลยนี่ กันแดด เวลาอาบแดดก็ฉีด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 แล้วก็นอนตากแดด และตัวก็จะเงามัน เวลาเราก็ต้องบำรุงหลังอาบแดดแล้วก็บำรุงผิวอีกทีนึง ไม่ให้ผิวแห้ง มีครีมบำรุงผิวอีกทีนึงก็เสร็จแล้วก็ผิวก็จะเนียนนะคะ สดใสค่ะ จัดไป กินอะไรคะถึงสุขภาพดีนะคะ ผมไม่ขาวเลยนะคะ หัวก็ไม่งอ เออทำไมลูกเพื่อนรุ่นเดียวกันหัวงอกไปครึ่งหัวเรายังผมดำดกดำอยู่เลยกินอะไรนะคะ CoQ10 นะคะ อันนี้นะคะ 34 เหรียญนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยก็พันกว่าพันกว่าบาทบ้านเราอะนะ นี่นะจ๊ะ เพื่อความสวยความงามความเด้งความดึงนะเด้งเด้งเด้งนะคะ จัดไป อันนี้green tea ค่ะ มัทฉะเอามาทำอะไรเอามาทำขนมเค้ก ชงน้ำใส่นมชงกินกับน้ำเป็น green tea แล้วก็ใส่น้ำแข็งอะไรเงี้ย ชิวๆรีวิวไปหมดแล้ว อันนี้ไม่ต้องรีวิว อันนี้อะไร ผ้าอนามัยแบบสอด เวลาเราไปอาบน้ำไป swimming pool ไปว่ายน้ำไปอะไรเงี้ยบางทีเราเป็นเมนจะหายแล้วมันเกือบจะหายไม่หายอะไรเนี่ยเราอันนี้สอดได้ไม่เป็นไร แก้ขัดเวลามันฉุกเฉิน มันสะดวกสบายแล้วมันก็ไม่เลอะที่นอนเวลานอนใช้ดีโอ้ยทำไงให้หน้าใสให้หน้าเกลี้ยงนะคะเวลา makeup โอ้ย makeup ก็ต้องเช็ดนะคะ เวลาเรา makeup เครื่องสำอางหนาๆหรือว่าหน้าหนา makeup เยอะๆเยอะไม่เยอะก็ต้องเช็ดก่อนนอน ก่อนอาบก่อนล้างหน้า ก่อนอาบน้ำก็ต้อง remove makeup ของ Costco ตัวนี้ใช้ดีมาก กล่องละ10กว่าเหรียญไม่รู้นะ12 13เหรียญประมาณนี้นะเราต้องเช็ดทำความสะอาดหน้าให้สะอาดเอี่ยมอ่องเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปล้างหน้านะคะ คุณเพื่อนๆทั้งหลาย มีแต่ของสวยความงามทั้งนั้นเลยซื้อมาสองกล่องเลย เพราะว่าขี้เกียจไปบ่อย แม่งตุนสองกล่องเลย เพราะว่าคุ้มมากสุดๆ ถ้าไปซื้อตรงที่อื่นมันแพงไง ที่นี่มันถูกแล้วมันก็ใช้ดี อันนี้ก็รีวิวไปแล้ว ไก่ค่ะไก่ หิวตาลายไม่ตาลายไก่ตัวหนึ่งพิซซ่าถาดหนึ่งค่ะ จัดไป เพราะว่าหิวมาก ตาลายไปหมดแล้ว ไก่คอสโก้ตัวละ150 บาท ตัวละ4เหรียญ99แล้วก็เห็นที่เห็นก็ค่ะแตงโมมาจากคอสโก้เหมือนกัน4เหรียญ99เหมือนกัน เดี๋ยวมาปอกแตงโมกินกัน น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม ดูดิมาจากคอสโก้มันก็จะใหญ่ๆอย่างนี้แหละ ใช้ไปเลยใช้ไปเลยนี่ก็2 อาทิตย์ก็หมดแล้วเพราะซักผ้าเปลือง เอาน้ำยาล้างจานกระปุกใหญ่ๆไปเลย ใช้เลยข้ามเดือนข้ามปีไปเลย หมดแล้ว ช้อปปิ้งวันนี้หมดไปเกือบ300เหรียญค่ะมันก็เกือบหมื่นบาทบ้านเราก็เกือบหมื่นนะเล่นเอาขนหน้าแข้งแพทร่วงเลยทำงานกี่วัน สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจ ทุกวันสิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจ สิ้นเดือนทีก็กระเป๋าแห้งที ไปสู้กันต่อไปเพื่อนๆไม่ต้องย่อท้อชีวิตนี้ ยังอีกยาวไกลยังไม่ตายก็สู้ไป ตายแล้วก็หมดเวรหมดกรรมไป เดี๋ยวเก็บของเสร็จแล้ว จะทำขนม จะทำชีสเค้กหน่อย จะทำชีสเค้กเสร็จแล้วก็ ไปนอนอาบแดดตรงระเบียงแค่นั้นอ่ะ อร่อยชอบกิน ไปทีไรซื้อมาทีอ่ะชอบ ไปแล้วจ้ะไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแบบสั้นๆง่ายๆ ไว้เจอคลิปหน้าว่าจะมีอะไรต่อไปจะทำอะไร จะมีอะไรไปไหนก็ไม่มีอะไรไปไหนนะเพราะว่าจะปาร์ตี้ไหมเนี่ยไม่มีปาร์ตี้นี่ ชอบกิน <laughs> เต็มกล้องเลย <laughs> หน้าใหญ่หน้าบานเต็มกล้อง ไปแล้วบ๊ายบาย